แอนโดนซึเงะนะ
แอนเดอร์สเงใช่ไหมเออเขาไม่เหมือนเดิมละอ้าวอาจารย์มาแล้วค่ะ
สุดยอดค่ะ
อาจารย์กับแฟนซีครั้งแรกน่ารักมากเลย
สุดยอด
<laughs> เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่ะสีสันนะคะน่ารักน่ารัก อ่ะนี่ก็น้องแฟนซีน่ารักน่ารัก <laughs> เยี่ยมมาก โอเคเรามาดูบรรยากาศของ เยี่ยมค่ะบ้านเหล่านะคะ กับ รอยยิ้มของนักวิ่งนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ๋อแต่ละคนก็วิ่ง รูทดีมากเลยค่ะวันนี้ รูทนี้ถือว่าเยี่ยมใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ <laughs> เห็นไหมคะแฟนซี เยี่ยมมากเลย อ้าว นี่คือ นี่คือพี่กรณ์เจ้าพ่อแฟนซีภาคอีสานของเรานะคะวันนี้มากับแฟนค่ะมากับแฟนเขาบอกมากับแฟน สุดยอดเลย โอ้โหนี่ทีมนักวิ่ง ขาแรง มาทดสอบ สนาม ก็มีตากล้อง ช่วยถ่ายรูปสวยๆให้พี่น้องนักวิ่ง เราก็อยู่ในชุด ล้างท้ายนะคะ อ่าอันนี้ของ พี พีคผ้าไทยนะคะปอเอคุณเอกกลินนะคะนี่ก็ขาแรง ของชมรมวิ่งเมืองแก้วมุกดาเช่นกัน อ่าอันนี้น้องตัวเล็กน่ารักมากเลยโอ้โหวิ่งเก่งมากเลยยังโอ้โหยังไม่เห็นหยุดเลยอ่ะเก่งมากเลยลูก สุดยอดเลยค่ะนี่นักวิ่งก็ มาเชิงท่องเที่ยว <laughs> สวยใช่ไหมคะอ้าวนี่เราจะขอจบคลิปเพื่อว่าถ่ายรูปก่อน